สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดตัวสถานีตำรวจนำร่องยกระดับมาตรฐานควบคุมตัวผู้ต้องหา สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกันกับสหราชอาณาจักรเปิดตัวโครงการสถานีตำรวจนำร่องเพื่อยกระดับมาตรฐานการควบคุมตัวผู้ต้องหาให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนและมาตรฐานสากล โดยนำแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศจากสหราชอาณาจักรมาปรับใช้เพื่อป้องกันการซ้อมทรมานและลดความเสี่ยงการเสียชีวิตระหว่างถูกควบคุมตัว โครงการนี้มีเป้าหมายในการพัฒนาห้องควบคุมให้ปลอดภัย มีระบบกล้องวงจรปิด และให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ รวมถึงประเมินสุขภาพของผู้ต้องหาอย่างรอบด้าน เพื่อลดความเสี่ยงต่อชีวิต
สิ่งที่ผมต้องการ
โดยเริ่มต้นที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันและสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีพร้อมเตรียมขยายผลไปยังสถานีตำรวจทั่วประเทศ
สอบปากคำที่ คือสอบที่เรียกเป็น ครั้งแรกที่เข้าปากความสอบกันแต่ นั่นแหละเพียงพอ ให้กับคน
ประเด็นนี้พลตำรวจเอกธัชชัยปิตานีละบุตรจเรตำรวจแห่งชาติระบุว่า
พอมาถึงตอน เรา กระบวนการจัดการ
โครงการนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาการทำงานของตำรวจไทยให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน
คือตัวของพัฒนา ไปเจรจา อันนั้นก็จะเป็นตัวที่ในเรื่องโครงสร้างนี่คือโครงสร้างที่
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะช่วยยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แต่ปัจจุบันนี้คือนี่คือโครงสร้างใหม่ที่
ต่อทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน
ที่โรงพักปทุมวันครับเพื่อจะทำนำร่องแล้วเรื่องการควบคุมตัวผู้ต้องหาก็เป็นเรื่องที่
But I would also argue that the sort of flip side of that is that you need uh, a fair, just and transparent.
ใช่ครับที่นี่จะมีกล้องตั้งแต่ body cam แล้วก็กล้อง
มีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดพันครับ สองสาม ผมบอกไอ้เหลืองๆเนี่ยครับ ทั้งหมดเลย
อันนี้คือสิ่งที่เขา